ก็มาอัปเดตสวนผักนะคะ ต่อออกไปอีกค่ะ ตอนนี้แนนทำหลังคาใหม่แล้วนะคะ เป็นไม้ทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวแนนถ่ายให้ดูนะคะ ดูรอบๆผัก ตรงนี้แนนก็ย้ายแล้วค่ะ ผักเนาะ แต่ว่าแนนหว่านต้นกล้าไว้นะ ขึ้นแล้วค่ะ ต้นกล้าเนาะ ทางนู้นจะเป็นผักต้นกล้าเหมือนกันค่ะ สีมันจะออกสีแดงๆเนาะ ผักนู่น เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็ผักก็ใหญ่แล้วเนาะ ทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แนนก็เอาผักชีลงอีกเนาะ ทางนี้นะคะ นี่ผักชีสวยไหมเอ่ย กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ นี่ก็ต้นกล้านะคะ นี่ก็สวยแล้วค่ะ แนนย้ายผักกวางตุ้งมาตรงนี้เนาะ นึกว่ามันจะไม่เป็น มันก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ไอ้ที่ว่าจุดขาวๆอะเนาะ อย่างนี้นะคะ ทำยังไงดีแนนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ทำทุกวิถีทางนะคะ ที่ FC บอกเนาะ ตรงนู้นก็ขึ้นแล้วเนาะ ตรงนี้เมื่อวันนั้นที่เราหว่านกันนะคะ ขึ้นแล้ว ตรงนู้นอีกค่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นกล้าเราเนาะ ทางนี้ก็ผักขม ผักกาดขมเนาะ ใหญ่แล้ว ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ นี่มาอัปเดตหลังคาใหม่เนาะ ทำออกมาถึงข้างสนามหญ้านี่จะเต็มแล้วค่ะ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ทำเองเนาะ กับลูกวันนั้นฝนตกนะคะ ก็ทำกัน3คนแม่ลูกเนาะ ลูกชายคนหนึ่ง ลูกสาวอีกคนหนึ่ง ช่วยกัน3คนค่ะ ทำออกมาถึงข้างตรงนี้เลยเนาะ ก็ที่ปลูกผักก็เยอะขึ้นนะคะ เนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็ผักบุ้งข้างนอกด้วยค่ะ ผักบุ้งข้างนอกไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ผักบุ้งอยู่ข้างนอกเนาะที่เราวันนั้นหว่านกันเนาะ จะให้ดูนะคะ ขึ้นแล้วเหมือนกันเนาะ ขึ้นแล้วเหมือนกัน พริกต้นนี้มันไม่รอดแล้ว เหี่ยว ใกล้ตายแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปก็คลิปของแนนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ